Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama.
สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้สีรถสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีใหม่เลยนะคะ ของตัว Raptor นะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,804,000 บาทนะคะ มาชมกันว่า ได้อะไรกันมาบ้างแต่ตัวนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นรถเดิมๆเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นสีเทาใหม่จะชื่อสี Command Grey นะคะ ตัวนี้ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ นี่ขนาดใหญ่แบบนี้เลย จะบอกว่าสวยมากๆ แล้วคือมันเท่มากๆเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมี รังผึ้งเหมือนโรงผึ้งนะ เป็นรูระบายอากาศอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็กล้องด้านหน้าจะอยู่ทางด้านนี้นะ นี่ ตัวนี้นะคะให้เซ็นเซอร์มาทั้งหมดด้านหน้านะคะ 4 จุด แล้วก็ตัวกันชนหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ด้านข้างนะคะที่ลูกค้าเห็นไฟส่องสว่างแบบนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ จะเป็นไฟอัจฉริยะนะคะ ตัวนี้ จะบอกว่าตัวนี้เวลารถสวนเข้ามามันจะตบลงเองนะ ไม่ต้องตกใจ ตัวซุ้มล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับชุด Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ ตัว แม็กยางของเขาก็จะเป็น ตัวแม็กเหมือนรูปตัว V แบบนี้เลย แล้วก็ยางจะเป็นยาง BF Goodrich นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ 285/70 นะคะ R17 ให้มาขนาดใหญ่เลย คือพร้อมลุยออฟโรดมากๆ มาชมด้านข้างกันนะคะ ตัวบันไดข้างของเขานี่ ก็จะเป็นบันไดข้างที่แบบแข็งแรงมาก แล้วก็ สวยมากๆ มาชมด้านในรถกัน ตัวด้านในรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะ captain seat มันก็จะไม่เหมือนกับเบาะรุ่นอื่นเลยนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบรุ่นแบบพิเศษอะเนาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ captain seat ที่ตัดกับสีดำแล้วก็สีแดงเดินด้ายแดงด้วย ห้องโดยสารด้านในก็จะมีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะ จะเป็นไฟ ambient light สีแดงนะคะ ตัวนี้สามารถกดปรับเปิดปิดได้หรือว่าหรี่ไฟก็ได้นะคะ ตัวหน้าจอก็ให้มาหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่เลยนะคะ 12 นิ้ว แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาก็จะเป็น signature ของตัว Raptor เลย ตัวเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะ มีโหมด 4 high 4 low 2 high มาครบเลย แล้วก็โหมด 4A นะ คือพร้อมออฟโรดแบบเต็มระบบ มาชมห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ตัวห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะ ตัวปลั๊กนะคะเขาก็จะมีมาให้พร้อมสามารถเสียบได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมีตัว Type C ให้ด้วยแล้วก็ USB นะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็คือกว้าง คือนั่งทางไกลก็คือสบายไม่อึดอัดนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วย แล้วก็ตัวสติกเกอร์ Raptor นะคะ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ คือออกแบบมาได้สวยมาก ตัวไฟของเขาก็จะเป็นไฟ LED แบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ส่วนกันชนท้ายนะคะ นี่จะเป็นกันชนท้ายสีแบบ มันจะออกดำด้านๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้ทั้งหมด2ห่วง คือใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะคะ เอาไว้ลากได้จริงๆ ตัวนี้นะคะ ช่วงล่างก็จะเป็น Ward Link coil spring นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นโช้ค Fox ด้วยพรีเมียมมากๆ ด้านหลังก็จะให้เซ็นเซอร์มาทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนี่ คือผู้หญิงเปิดมือเดียวก็สบาย แล้วตัวนี้นะคะสำหรับสายแคมป์นะ จะมีปลั๊กให้ลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้เวลานั่งเล่นหลังรถนะ เวลาแบบไปตกปลาไปอะไรอย่างงี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ Ford Raptor นะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสามารถติดต่อไปทางช่องทางไลน์ด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปายทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ